โบก็มาลงที่สถานีโรมเซนเพโตรนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดิน 17 นาทีไป วาติกันกันนะ ซื้อตั๋วมาตั้ง 25 ยูโรแต่ไม่ตรวจตั๋วเลย <laughs> ไม่มีเจ้าหน้าที่เดินตรวจเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็ออกมาจากทางออกตรงนี้นะคะ แต่เราก็จะตาม นักท่องเที่ยวไป อันนี้ใช่ทางเข้าหรือเปล่า Google Map มันพาโบมา เขาติดป้ายว่าให้เดินเลี้ยวไปทางนี้อ่ะ ไม่ใช่เข้าทางนี้หรอ Hello, I can go this way. I can go Vatican to this way.
Vatican Museum. Museum, follow the wall on the left. Continue.
Okay, grazie. โอ้พี่ทหารรอนะ หลอกถามเขาไปงั้นแหละ <laughs> หลอกถามเขาแบบเอ๊ะจะได้เห็นหน้าใกล้ๆ อันนี้นะคะทางเข้า ว้าว ใหญ่มาก สุดยอด ของจริงคือแบบใหญ่มาก อย่ามัวแต่เดินเพลินนะคะ อาจจะเจอแบบ มิจฉาชีพนะ ดักล้วงกระเป๋านะคะ เนี่ยเสาโอเบลิกส์นะคะ ตรงนี้ ว้าว มันใหญ่มาก ใหญ่แบบ สุดยอด โอ้โห อันนี้ครั้งแรกไงโบไม่เคยมานะคะ ครั้งแรกเลย ก็สมเด็จพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบันเนี่ย ก็คือพระสันตะปาปาฟรานซิสนะคะ อยู่ที่นครแห่งนี้นะคะ รัฐวาติกัน ยิ่งใหญ่มาก วิธีการถ่ายรูป <laughs> นี่นะ วิธีการถ่ายรูปของโบนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้โบก็ถ่ายรูปกับมหาวิหารนักบุญเปโตรเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่นะด้านหลังเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายรูปกันมานะคะ อันนี้จำนวนคิวนะคะ คนที่รอเพื่อที่จะเข้าไปไหนกันเอ่ย นั่นนะเขาต่อคิวเพื่อที่จะเข้าไปข้างบนนู่นเหรอ?